ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับประสิทธิ์รถบ้านขอนำเสนอเจ้ากระบะ โตโยต้า ไฮลักซ์ ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี สองจุดห้า อี ปี สองพันสี่ หรือปี สองห้าสี่เจ็ด นะครับ พาชมรอบคันก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับออกที่ศูนย์จังหวัดน่านนะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นตัว ไฮลักซ์วีโก้นะครับตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับปีสองห้าสี่เจ็ดแท้นะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้เจาะลึกนะครับ สวยนะครับสีสันเดิมบางนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับเตรียมเงินไว้รอเลยนะครับ นะครับทะเบียนนะครับบจ แปด สามแปดหกหกน่านนะครับ อ่าเป็นป้ายเดิมออกจากจังหวัดน่านนะครับเดิมป้ายมันแตกรายงานนะครับเจ้าของก็ไปเปลี่ยน เปลี่ยนป้ายใหม่นะครับ อ่านะครับ คันนี้นะครับทะเบียนกรกฎาคมหกหกนะครับต่อให้ใหม่ครับไม่ต้องกลัวครับต่อให้ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวดู ดูเจาะลึกนะครับอ่ะ อ่ะให้ดูภายใน นะครับ เห็นหัวน็อตไหมครับไม่มีขยับนะครับ ดูภายในนะครับสะอาดสะอ้านนะครับเบาะกำมะหยี่ นะครับเจ้าของเดิมนะครับดูแลดีมากเลยคันนี้เดิมเป็นรถของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ ดูตะเข็บนะครับสวยเดิมนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ยางก็พอใช้ได้นะครับ อีกสักสองปีนะครับขับได้นะครับ นะครับอันนี้เป็นกันชนท้ายโรงงานนะครับตามรุ่นเลยนะครับดูท้ายนะครับ คันนี้มีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับดูท้ายก่อน เห็นไหมครับเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูนะครับ ลอนสวยนะครับคันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นะครับท้ายเห็นไหมครับเดิมๆนะครับ นะครับ ดู นะครับลอนกระบะครับ สวยครับ รถผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับคันนี้นะครับ นะครับ นะครับ คันนี้ออกศูนย์โตโยต้าจังหวัดน่านนะครับ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ นะครับ น็อตเดิมๆนะครับ ดึงให้ดูครับ ตะเข็บสวยเดิมนะครับเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบ ทุกเม็ดนะครับ ดูภายในนะครับระบบไฟนะครับ นะครับ ออกทุกจุดครับ เปิดให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ นะครับดูนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นะครับไม่มีไอนะครับ รถบ้านสวยเดิมๆนะครับใครหาใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับเรามาทดลองขับกันนะครับ เจ้ากระบะ โตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์ ปี สองห้าสี่เจ็ด ดี โฟร์ ดี คอมเร็วตัวสุดท้ายคันนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้านะครับ หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับ พอดีผมจะออกไปธุระที่อำเภอปัวนะครับ ก็เลยถือโอกาส เอารถคันนี้นะครับ ขับมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เกียร์เข้าชิดนิ่มๆทุกเกียร์นะครับ เหยียบติดเท้าเลย หากใครสนใจคันนี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ครับ กับไมล์แท้ที่เพิ่งวิ่งได้ประมาณ สองแสน กิโลครับ สามารถสอบถามพูดคุยได้กันที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า สอง สอง หนึ่ง สาม ห้า รถจอดอยู่ที่บ้านใกล้ที่ว่าการอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านอีกครั้งนะครับ เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ชอบเท่าไหร่นะครับ ลองมาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ประสิทธิ์รถบ้านมีรถ รถบ้านแท้ๆมานำเสนอให้กับทุกท่านเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ